Nice life nice life แค่เพียงมีรถ
ร่วมเส้นทางโดย ร้านโบราณคลาสสิก จำหน่ายอุปกรณ์ตกแต่งสไตล์ custom tracker และรถคลาสสิก โทร 0897661966
ร่วมทางก็วางใจได้เลย
ร้านสยามยนต์สุพรรณบุรี จำหน่ายอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์ทั้งใหม่และเก่าทุกยี่ห้อ โทร 035511636
หากว่าใจมันเรียกร้องก็ต้องลองดู
The Keeper by กังหันทอง รับผลิตเสื้อครบวงจร เย็บปักถักสกรีน โทร 024153956
จะก้าวไปกับรถคู่ใจ
เว็บไซต์ thaiscooter.com เว็บไซต์รถคลาสสิกแห่งแรกในเมืองไทย
มาตอนนี้วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิว Honda C95 คันสีบานเย็นกันนะครับ หลังจากที่แบบ เรา พูดถึงกัน ทั้งพูดคุยทั้งพูดรำลึกถึงเรื่องราวของคันสีชมพูกับผม วันนี้เดี๋ยวเรามาขี่กันดีกว่าว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง แล้วความรู้สึกของการขี่เสียงเครื่องเงียบไหมรถตำนานมันหน้าตามันจะเป็นยังไง แล้วขี่ยังไง เดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าว่า วันนี้เราจะขี่แค่ไหนแต่บอกไว้ก่อนว่าขี่นิดเดียวพอนะครับ ร้อน <laughs> รถขี่ไกลได้ แต่ขี้เกียจ มา เดี๋ยววันนี้เรามาลอง ขี่กันดีกว่า แหม เดี๋ยวไปหามุมหล่อๆเก๊กหล่อกันดีกว่า พร้อมครับ มาเดี๋ยวตอนนี้นะครับเดี๋ยว เราจะไปขี่รถเล่นกัน งดดราม่าเรื่องหมวกกันน็อก เพราะขี่แถวนี้ นะไอ้พวกหมวกเรื่องดราม่าเรื่องหมวกกันน็อกปล่อยไว้ก่อน มองข้ามไปบ้างห่วงกูจังเลยแหมต้องใส่หมวกกันน็อกมาก็เดี๋ยว เราจะขี่กัน ขี่ไปบ่นไป ขี่ไปบ่นไป ไม่ค่อยได้ขี่รถตัวเองออกรายการแล้วก็ไม่แทบจะไม่เคยขี่รถออกรายการตัวเองด้วย เขินว่ะ มา ไอ้ย้ำเลยนะครับงดดราม่า งดดราม่าเรื่องหมวกกันน็อกเพราะว่าใส่หมวกแล้ว เดี๋ยวกันน็อกด้วยตัวเอง ขี่แถวนี้นะ5 โล3 โล200 เมตร เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวดราม่าไม่ต้องห่วงกู โอเคเข้าใจตรงกันไป นี่ต้องเหน็บเลยปะเหน็บแล้วไปเลยนะ เหน็บแม่งตรงเนี้ย ขี่ไปบ่นไป โอ้ไม่สวยเว้ย นี่มันถ่ายเรียวเลยใช่ไหมเนี่ยโอเค ท่านผู้ชมก็ดูไปนะฮะขั้นตอนก่อนที่เราจะขี่กันสวัสดีเพื่อน โอเค เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไปกันแล้วนะครับ น้ำมันมีเปล่าก็ไม่รู้ หลายคนคิดว่าผมขี่รถไม่เป็นนะฮะ จริงๆแล้วผมก็เพิ่งหัดขี่วัน <laughs> นี้วันแรกแหละ การโดนถ่ายไอ้นี่ขี่แล้วโดนถ่าย ยืนเลยเมื่อกี้ป่ะ ไป